สวยรวยมากขวัญใจพี่วิน ซุปตาสาวติดดินนั่งวินรับจ้าง ไม่ห่วงสวยเลยแม้แต่น้อย รายการเล่าข่าวดาราวันนี้ สวัสดีและทักทายคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่การอัปเดตข่าวบันเทิง ปูไปรยาสวนดอกไม้ค่ะ หรือที่เรารู้จักกันดีในวงการบันเทิง ปูไปรยา ถือเป็นหนึ่งในนางเอกสาวสวยที่มีชื่อเสียงในวงการบันเทิงไทยค่ะ ด้วยความสามารถในการแสดงที่โดดเด่นและมีรูปลักษณ์ที่สวยงาม ซึ่งเธอก็ได้รับความนิยมทั้งจากการแสดงในละครและภาพยนตร์อยู่หลายเรื่องด้วยกัน รวมถึงการเป็นพรีเซนเตอร์ในหลาย ๆ แบรนด์ดัง ๆ ด้วย ถึงแม้ว่าจะเป็นนักแสดงชื่อดังนะคะ ที่ประสบความสำเร็จในวงการบันเทิงแล้ว สาวปูเธอก็ยังคงรักษาความเรียบง่ายและความเป็นตัวเองอยู่เสมอ โดยเฉพาะในเรื่องของการใช้ชีวิตส่วนตัวที่ไม่ถือตัวไม่ห่างไกลจากความธรรมดา หนึ่งในเหตุการณ์ที่ทำให้หลายคนเห็นถึงความติดดินแล้วก็ไม่ห่างจากความเรียบง่ายของสาวปู ก็คือเหตุการณ์ที่ปูค่ะเลือกที่จะนั่งมอเตอร์ไซค์รับจ้างเพื่อเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆ แทนการใช้รถยนต์ส่วนตัวหรือยานพาหนะที่หรูหรา แม้ว่าเธอจะเป็นคนที่มีฐานะทางการเงินที่มั่นคง แต่การเลือกใช้มอเตอร์ไซค์รับจ้างในบางโอกาสนั้น เป็นการแสดงออกถึงความไม่ยึดติดกับชื่อเสียง และทำให้แฟนคลับและผู้คนทั่วไปค่ะที่ได้พบเห็นก็เห็นถึงความเรียบง่ายในตัวของเธอ ซึ่งเป็นสิ่งที่หายากมากจริงๆในวงการบันเทิงค่ะ